อะไรเวทไม่ต้องมาดูพี่พี่ยังไม่ได้เปิด มาแล้วเดอาติน้องรักของพี
มาแล้วดิ
่
มาแล้วดิ เอ้ยว่าแต่พี่ไปทำไปรักษารากฟันที่ไหนมานะ
แถวกรุงเทพเนี่ยโหเจ็บจัดเลยเฮีย
เจ็บจัดเลยเหรอมันเป็นยังไงบ้างนะ
ตอนนี้พูดมา
อ่ะโอเคมันนี่ชา2 วันเลยเหรอ
ดีครับ
ไอ้ยาชาแปลกนะ ยาชา2 วันเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เอามา
แปลกๆละ
ฮาแลนด์กูรับซื้อ
มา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 
กูให้เลยตัวละ 50,000
รับซื้อ 50,000น้อยไปป่ะเขาขาย100,000เปล่าฮาแลนด์อ่ะ
ไม่อ้าวไอ้เหี้ยมึงขายกู50,000เศษสัตว์
โอเคพี่เนาะเอาพี่โอเค
กูตั้งรับไปแล้ว 150,000
โอเค 50,000
ใช่
แล้วมีตัวไหนอีกที่อยากได้อีกไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีนะโอเคไอ้เลเวทได้ตัวนี้โค้ดบวก8ไม่เอาเหรอ
กู
ไม่เขามีแล้วลุง
น่าจะ
มี 2ตัวกูมี21กับมี22ที่เวทได้นั่นแหละซื้อมา
อ่ะ
9,000 ไอ้เหี้ยตอนนี้น่าจะเหลือ 5,000 อ่ะดูทรงละ
โอ้โหเหลือน้อยจังอะ
กูซื้อไอ้นี่มาซื้อปี21มา 20,000
เขาบอกว่าพี่เริ่มทำอะไรนะไปดูคลิปใน TikTok คนหนึ่งมา
ฟันอยู่ในระยะสุดท้าย
พี่เริ่มทำอะไรโปรตุเกสเหรอหรือว่าทีมอะไรนะ
ไอยูเว่
เอออะยูเว่เหรอเออยูเว่ที่มีบ็อกบาร์พี่มีนี่ใช่ไหมโรนลโด
ยูเว่ยูเว่ใช่ใช่ อ่า
โรนลโดไปซื้อใช้ปีละ BTB ป่ะ
BTB
ไอ้4.5 ล้านล้านนะ
ไม่เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูอ่ะยังไม่ได้ทำเดี๋ยวกูตีเน็ตเป็นบวก5ก่อนอะไรกูยังไม่มีเดี๋ยวกูเติมแพ็คนี้แหละ มันใช้ตัวละ 5,000 ไหนตี
ไม่พี่เป็นคนซื้อตัวจากเขามาเหรอหรือว่าไง
ซื้ออะไร
ซื้อตลาดมาเหรอฟรีตลาดมาเหรอไอ้โรนลโด
ตัวไหน
BTB อ่ะ
ไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อแต่ว่ากูมีเน็ตเวทถ้ากูตีอ่ะ 11 ล้านล้านล้านอ่ะไอ้ตี
อ๋อ <laughs>
<laughs> บวก5แล้วมันใช้อะไร124อ่ะ
11 ล้านล้าน
11 ล้านล้านล้านอ่ะถ้าติดอ่ะ
อ่าล้านล้านล้านเออล้าน
แค่บวก 5นะเว้ย
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยคือมันไม่มีใครมีนะใช่ไหม
ไม่มีถ้ากูตีติดก็ได้จะคนแรกอ่ะ
ในเกมอ่ะ
ไม่มีใครเขากล้าตีกันอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปตีอยู่เนี่ย
เกิน เตี่ยต่างๆเขาจะไม่มีใครกล้าลุยเลยเหรอ
โอ้โหเยี่ยมมันแชะคือมันตีรอบหนึ่ง น่ารอบละ50,000 บาทอ่ะ
50,000 บาท
เอออะไรต้องใช้124ตัวน่าจะประมาณ1,500,000 แล้วก็ต้องรับนอกมันน่าจะตัวละ
จริงเหรอเวท
5,000อ่ะ
ไอเวทจริงเหรอ
จริงจริง อะไรมันแพงพี่อะไร stat มันสูง
ไม่ได้หาอวยนะ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูไปละอ่ะเปิดให้มึงดูคร่าวๆไปละมึงอยากรู้ไปละ
อ่ะเด อ่ะเด
เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
ดิดปอนมันดิดปอน
อยู่ดิสปอนเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าตีติดอ่ะผมจะเล่นถ้าตีแตกผมเลิกแค่นั้นเลย
<laughs>
กูจะไปทำเบซี่
เลิกเน็ตเวทอ่ะ
ไอพวกที่ขายเบซี่ไอตีกูอ่ะตอนแรกกูจะซื้อใช่ไหมกูอ่ะขอคือเขาอ่ะกูบอกว่า
เออ
รันจัดรันฟีฟ่า
ลดได้ไหมเมซี่อ่ะ เขาบอกว่าลดไม่ได้แล้วขาย10,000กูรอแป๊บเดียวเนี่ยถึงวันนี้เหลือ 4,000 เหลือ 3,000 เมซี่22
<laughs>
ยูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ทรงแบบทรงไม่ลดอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไงกูไม่ซื้อไอ้สัตว์จบเลยมึง
เออ อืม
ไอ้เหี้ย
รู้ไงว่าพี่เป็นหมูสู้มีดอ่ะ
แต่กูไม่สู้ไง
แต่ครั้งนี้เขางงอ้าวไอ้เหี้ยหมูปกติมันสู้ตลอดเลยนี่หว่าตัวเนี้ย
เนี่ยแล้วก็กูไปคุยกับคนหนึ่งชื่อว่า
เฮ้ย
ซูเปอร์โนวาเขาน่าจะเป็นดาราหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยกูไปขอซื้อตัวเขาเขาแม่งไม่ปล่อยกูสักทีเว้ย
เฮ้ย เขาดึงทรงกันเหรอนะทรงเชงกันปะ
เนี่ย เขาไม่ได้ทรงเขาไม่ได้ดึงทรงแต่ว่ามันเป็นน่าจะเยอรมันโนหนึ่งอ่ะเนี่ยคนเนี้ยไอเต๋เดี๋ยวให้ดู เนี่ยทีมเนี้ยมึงเห็นปะ
โอ้ย
มึงดูเลย
เหี้ย แต่อย่างบ้า
มึงดูเลย
อุ้ย BWC นี่อย่างแพงเลยนะเนี่ย
เนี่ยกูซื้อตัวนี้เขาไม่ขายกูนี่กูอยากได้
โอเซ่
เออ
โอ้ยสแต็กทองไอ้สัส
แต่ในเมื่อเขาไม่ขายกูอ่ะมึงดูในไอดีกู100 บวก 6ละเห็นปะ
เจ้าเอง
แล้วก็เบเม่บวก 6ละ
อ่า
แล้วก็โคเซ่บวก 6ละ ไหนวะนี่อยู่ในนี้เนี่ย
โกหกแล้วคือจะตีเองเหรอ
ใช่เดี๋ยวตีเองรอกันแตก แล้วมึงดูตัวนี้ดิ อ่ะให้ดู
เน็ตเวท
5 6 ล้านล้านตีไป6ล้านล้าน
6 ล้านล้านใช่
อันนี้ตัวละหมื่นตัวละหมื่นนะ123เนี่ย
รายการได้เหรอ
อ่ะมึงดูกูใส่เข้าไปดิ
ขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
เออมันต้องหา
จึงหนึ่งยังไม่ถึงเต็มหลอดด้วยซ้ำ
มันต้องหา124อ่ะ
โอ้โห
124 5 ตัวแล้วมึงดู
ถึงจะเต็มหลอดโอ้โห
เด็ดมันจะเท่าไหร่อ่ะ
11 ล้านล้านแค่ตัวเดียวนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
เนี่ย
นี่จะเรียกว่าเป็นประวัติการเลยป่ะตัวที่แพงที่สุดในฟีฟ่าไหม
เฮ้ยมันต้องใช้นี่ติมันต้องใช้125ป่ะวะ ใช่มันต้องใช้125ถึงจะเต็มหลอดอ่ะซึ่ง125มันน่าจะไม่มีอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ
เนี่ยมึงดูตัวแต่ละตัวเดี๋ยว125เนี่ย ก็ต้องตีแบบไม่เต็มหลอดอ่ะ4หลอดอ่ะ เนี่ยมึงดู125เดี๋ยวมันไม่น่าจะไม่มีขายอ่ะไอ้เหี้ย ก็ต้องใช้124ตีอ่ะ เนี่ยมึงดู124เดี๋ยวก็แย่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครด่าวะ
เนี่ยมีตัวนึงเนี่ยที่เป็นไปได้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไอ้เนี่ย
พี่ไปดักไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ดัก กูดักพวกไอ้นี่ไว้เด
ปกติเอ็มมีเยอะกว่านี้นะ
เนี่ยโทนี่โค้ดเนี่ยที่เวทได้อยู่ไหนวะเอาอยู่ในข้างล่าง เนี่ยปี21ที่กูมีซื้อ
ตัวที่มันล็อกทุกอันเลย
ใช่21อ่ะ21อ่ะมันไม่มีใครปล่อยเว้ยอันนี้ไง22ที่เวทได้ กูปล่อย 8,000 เนี่ยมีใครเอาไหมลดให้เหลือ 6,000 แล้วตอนนี้ ซื้อบักแดดปี21
มากูลั่นแล้วพี่น้องลั่นแล้วมา
เดี๋ยว โอเค
ปาปินคือใครอะพี่ปาปินบวก8เขาบอก
แค่มาเป็น8
เมื่อมันรอไม่ได้กูก็ขอเลยแล้วกัน
เนี่ยกูรับตั้งฮาแลนด์ไว้นะฮาแลนด์น่ะจะทำดอร์ทมูลเนี่ยมึงเห็นปะ
เออ อุ้ย4 ล้านล้านไอ้เหี้ย
เนี่ยรอกูล็อกคุณตัวกันไว้รอแล้วเนี่ยแต่มีคนตั้งอยู่
พี่ระวัง
อะไร
ไมค์ในประเทศค้างนะ
ทำไมวะ
รับเปิดฟีฟ่า
รอ
ใช่เหรอ
โดดไปที่อื่นกัน
นั่นผมยังไม่เติมครับให้น้องๆเติมกันไปก่อน ดูไอตีก่อน
มาผมพร้อมลั่น ปลาแปงคือใคร ลุงม
ดีครับพี่เอส
ี 200 ล้านล้านเลยเหรอไม่ใช่ครับ
กูมี7ล้านล้าน
มันเป็นเงินยอดมันเป็นเงิน ไอ้นี่ รวมมั้ง แต่ถ้าเขาขายหมดทั้งตัวทุกตัวรวมหักภาษีรวมอะไรแล้วน่าจะถึง100 ล้านล้านอะของเวสอะถึงแน่ๆอะ
ไม่ถึงไม่ถึงมูลค่าทีมไม่ถึง
ถึง 100 ล้านล้านไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
เกือบช็อก 555
แล้วทำไมโหลดไอ้ยี่นี่นานจังวะฟีฟ่าอะ
พี่โหลดใหม่ไง
ไม่นานเนาะ โอนาน่าบวก8การจะลุ้นในพวกเฮียนี่มันต้อง มาแล้วดิ มาแล้วดิ จอดำไปแล้วดิ ขอละเว้ยวันเนี้ยวันของกู อะไรใช้อะไรไม่ใช้บอกเลยนะเวท การ์ดใบไหนใช้ไม่ใช้กูเปิดลั่นหมดเลยนะ
ได้เลย พี่ต้องมีนะสูตรเปิดทิ้งพี่อ่ะที่พี่ใช้มาโดยตลอดอ่ะใช่ใช่มันเอาให้แน่อันเนี้ย
เปิดทิ้งใช่ใช่ใช้ตลอด มันเอาให้จริงมันเอาให้จริงน้อง Team of the Year ปีเอาไม่ได้ F4 24
ดูไอตีก่อนขอดูไอตีก่อน <laughs> ขอดูไอตีก่อนผมค่อยเปิดทีหลัง
ทำใจไม่ได้ เอาต่ำๆให้พูด10 ล้านล้าน
อ่ะมึงดูของกูเลยอ่ะเวทดูของพี่เลยดูจอพี่เลยเห็นปะ
<laughs> โอเคลุงผมเห็นละ
กูอ่ะไม่อยากเปิดกูอ่ะกลัวมีต่อเด็ประเด็นอ่ะกูต้องมีต่อแน่นอนช็อตคาใจอ่ะ
อืมอยู่แล้ว
ช็อตคาใจอ่ะไอ้เหี้ย
มีอยู่แล้ว
ไม่ไอ้กิจรอบก่อนเติมไป200,000นะ รวมทั้งหมดอ่ะ200,000กว่าบาทที่ล่ามาร้อยกับมันทีอูดอ่ะคุยเหอะไอ้เหี้ยไม่มาสักที
2 ล้านล้านแล้วก็เคยได้มาแล้วอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
กี่ใบอ่ะ
ใช่ไหมเล่าเวท
กี่แพ็คอ่ะกี่แพ็ค
ฮะ
รับก่อนพี่ตีรับก่อนมานาน
โหนานจริงไอ้เหี้ยแต่เขาบอกกิจนี้รวยวะไอเวทได้เงินเรือนสดๆแล้วล่ะ
รวยรวยกินเนี่ยดี กินเนี่ยดี
อะไรนะ
เงินสดๆได้มาล่ะ
ไม่รู้อะ
เงินเพียวๆเลยอะ
ได้ผมได้ประมาณ400,000มั้งแค่เงินนะ
ไอเวส ไอเวส
ครับลุง
เราต้องแลกเป็นอะไรอะน้อง ไอ
รีเจน
อันเนี้ย ต้องเป็นอันแรกหรืออันไหน
อันแรกครับ
ความท้าทายเนี่ยเหรอ
ใบนี้ได้ลุ้นใช่ครับลุง
ท้ายสุดอะ
งั้นกดเลยแล้วกัน 50,000 บาท
กูว่า <clears throat> วันเนี้ยกูรู้สึกนะไม่ได้นี่นะไม่ได้แบบไป ลบหลู่ใครนะแต่รู้สึกได้
รู้สึกว่า <laughs> รู้สึก
ล้านล้านมีล้านล้านมา โอเค
ล้านล้านมันไม่เพียงพอดิสำหรับกูอ่ะไอ้เหี้ย หนึ่งใบ สองใบ
แม่งแคสเลยสัตว์
สามใบ สี่ใบ
ล้านล้านมาแน่
ห้าใบ ได้ห้าที ต้องเปิด legend ป่ะเวท
ลุงลองกด200ก่อนนะได้ลุงก็ได้รู้ rate
โอ้ยเหี้ย5,000 เหรียญเย็ดแม
ครับลุงต้องได้อันแรก่อ่ะ7 ใบ
5,000 เหรียญไอ้สัตว์
อ่า
ลุงกดทีละ20นะครับที่เหลือไม่งั้นเดี๋ยวมันตันแค่มันจะได้แค่หนึ่งครับ
แล้วกูต้องรับของไหมหรือว่าจะไม่ต้องรับ
กดไปก่อนครับลุงกดไปก่อนก็ได้ครับ
เปีย เชื่อกดทีละ10เหรียญแล้วที่ไอ้กดทีละ10ครั้งแล้วใช้ถึง100ครั้งไหมล่ะพี่นั่นแหละน้องทำมาแล้วนะการกด10เหรียญเนี่ย
แล้วมันได้อะไรเวทต้องเอาถุงอีกอันหนึ่งเนาะ
พี่น้องเปิด 100ต้องยอมน้องกดอย่างเงี้ยจนหมดอ่ะพี่
ใช่ครับต้องเอา
เออต้องกดร้อย
กดอันนี้ไปดีกว่า โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อต้องรับหมดเลยใช่ไหม
รับหมดเลย
รับกดรับทั้งหมดเลยครับมันได้หมดทุกอย่างไง
อ๋อ ต้องกดทีละร้อยแบบไอเนี้ยโอเคโอเค
เอาไอเวสมันปรับเป็น epic ได้ด้วยเหรอแล้วมันก็อยู่ในเอาแล้วมึงไม่บอกกูบ้างอะ
ปรับได้ ก็ผมบอกให้พี่ลองเปิดทีละ100ไหมจะได้จบ100 เหรียญอ่ะ
อ้าวไอสัตว์
ได้แค่สี่เองไอ้เหี้ยเวท
ต้องกด
ต้องกด
แล้วแต่พี่อะ epic ก็ได้หรืออะไรก็ได้
กดทีละร้อยได้น้อยอ่ะ กดแม่งเลยกัน
ไม่อันนี้มัน100ครั้งแต่ใช้200เหรียญไงเอ้ยโอเค พอดีเลยอะได้พอดีเป๊ะเลยอะ แน่ดีซองแน่ฟอเน่
แล้วทำไมมันได้น้อยจังวะไอเนี้ย
มันได้น้อยครับมันได้น้อยลุง
อ๋อมันได้ประมาณนี้เหรอ
เอ เอเอเอ
เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
เอ
เท่าไหร่วะสี่บวก สี่บวกสองเป็นหก
ไป700,000 ล้านไอ้เวส
สองอันหนึ่งเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
700,000 ล้านกูได้
โอ้โห
โห
เอ็มอ่ะ
โอ้โห
เจนลุงไหวโย
ใช่ป่าวะได้700,000 ล้านป่าวะ ไม่น่าถึงอ่ะ
โอ้โหได้หก โอ้โห
แล้วทำไมเงินไม่เด้งเลยวะ
โอ้โห
อ๋อได้น้อยจัดไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะให้กูทีละใบไอ้เหี้ย
แสนปึ๊บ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 มาอีกมาอีก3 ล้านล้านขอ3 ล้านล้าน3 ล้านล้านไม่ล้านว่ะ
หกอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เคยได้เจ็ดบ้างป่ะไอสัตว์ อะไรเนี่ย ตำนานเหรอ
ไอคอนลุงหน้าไอคอน
เอาเงินเยอะจริงรวยอ่ะ อันแรกให้หมดพี่แรกให้หมด ด่วนเลยเราก็จะพังกันอยู่เนี่ย
เออ
โอ้ย
สวย
เฮียได้เจ็ด
สวยอย่างเงี้ยเนียจัดได้เนียจัด
อุ้ย ได้เนี่ยใช่
<laughs>
ห้า
เออได้เนียจัด
เปิดไปเลยเฮีย
ใช่ใช่เปิดไปเลยเนี่ยไปมาสองพอดี
ไม่ต้องเปิดทีละใบแม่งไม่คุ้มเว้ยกูรู้ไอ้ยเปิดทีละร้อยอ่ะแม่งไม่คุ้ม
ใช่เปิดละที10อ่ะไม่คุ้ม ต้องมาร้อยอย่างเดียวกดอีกได้สองพอดี
ห้า อื้อหือ
โอ้โห
อีกที อีกร้อยเออมาพอดีเนี่ยไง
ไม่เอาดิมาดิ
มาอยู่แล้ว
อันนี้นัวปะอันนี้เซ็ตใหญ่เลยวะ50,000อ่ะ
ได้เนียได้เนียได้เนีย
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่อ่ะแล้วมึง
เนี่ยเอากดอีกทีนึงสองอันมาพอดีเห็นปะ โอ้ยได้กี่การ์ดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มันขึ้นสองอันอ่ะคือมันอาจจะเกินนั้นพี่แต่ว่าไอ้หลอดอ่ะหลอดด้านซ้ายอ่ะมันเหลือแค่สองอันไงมันก็เลยขึ้นแค่สองอัน
เหรอ
ใช่
หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมดแล้วเนี่ย
ขออีกใบหนึ่งอ่ะ
โอ้
อีกทีสวย
สวย
กูหน้ากดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกดแบบไม่คิดอะควย
ได้สี่
โอ้ย คุ้มแล้วพอแล้ว แล้วข้างล่างนั่นแหละรับทั้งหมดรับยัง
รับแล้ว
เอาให้พี่เปิดก่อนใช่ปะ
ไม่มึงเปิดก่อนเลย
พี่ตีลั่นก่อนเลย
มึงของน้อยอ่ะ
พี่ตีลั่นก่อนเลยเออ
มึงของน้อยอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะให้ของเยอะเปิดก่อนมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ตีลั่นก่อนเลย
อันไหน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  ด่วน
นั่นนั่นนั่นไอ้มัดลิดอ่ะ
ไหนวะเนี่ยเหรอ
ไอ้มัดลิดอ่ะเออ
การ์ดมันกากจังเลยเหรอ
หมดเลย กล้ากล้าไปเลย
เอาทิ้งเลยนะเราทิ้งไม่ใช้ใช่ปะโอเคไม่ใช้ไม่ใช้
ใช่ใช่ใช่
โทนี่คนมาดริดเดี๋ยวกูไปตั้งรอก่อนดีกว่าไหมเนี่ย
เออ โอ้โห
เห็นปะผมบอกแล้วผมบอกแล้วใจเย็นดิ
คืออะไรอ่ะ อ๋อทิ้งเราทิ้งเราทิ้งไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้พี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เราเปิดทิ้ง
อันไหนอีกอันไหนอีก
ไอ้ปอดไลท์ก็ได้ไอ้ปอดไลท์5 ถึง 7ก็ได้เปิดทิ้งอันนี้ทิ้งเหมือนกันใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหรอ โอ้ยเงี้ยยังกึ่มอ่ะควยแค่บวก7เอามาทำเหี้ยอะไรวะ
เออ
ไอสัตว์ให้ทีนึงมันต้องให้แบบโอ้
เห็นปะเออนี่เปิดทิ้ง
ดูดิ ใช่อ่ะโอ้ ทิ้ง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 อะไรไม่ใช้แล้วทิ้งหมด
ค่อยเลื่อนนะพี่ ค่อยเลื่อน
อันไหน
เลื่อนลงอีก
ไหนทิ้งอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
อันไหน
เลื่อนลง ไอ้ 99ไอ้99
นี่เหรอ ไหนวะ99ไหนวะ
99 +8อันนี้ได้ใช้
นี่เหรอ อันนี้ใช้เหรอ
ดูปีดิเออดูปีดิแต่ละปีอ่ะทีเด็ดทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้ได้อะไรมึงได้อะไรมา
ตัวอะไรไม่รู้อะแต่ผมกากใบเนี้ย ไป
ได้เนียนะ
ใจเนี้ยใบเนี้ย
ถือว่าได้เนียอยู่นะโอเค ได้เนียไป เวท
เออใจเย็นมันโอ้ เหมือน เออ
โอเคใจเย็นไป เฮฮัชชาเฮ
ครับพี่
มาแป๊บแป๊บแป๊บดิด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 ปอ
ได้พี่ชาย
ตัวนำโชคมึงต้องเอาตัวนำโชค
เขาบอกว่าถ้าไอ้เป๊ปมาเนี่ยดวงมันจะดี
ใช่ดวงจะดี
อ่ะกูลองเลยเป๊ปมึงมา
อ่ะแล้วผมมาแล้วพี่ตีถ้าพี่ขออะไรเป็นอย่างนั้น
เข้าหรือยัง กูต้องการ
สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดี
ฮา
สไอจุก
ครับ
แลนด์
มันแอบโทรหาส้มโอ
22 บวก 8
แล้วผมให้พี่เลย
โอเคไป
ฮา
ฮะสองใบเหรอ
ฮา
สองไปเลย
ฮา ฮาลั่นเลยดอกเนี้ยมาแน่นอนไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมาละ
ฮาแลนด์ ไป
เฮ้ยเอลเอ็น
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเปนฮาแลนด์
นั่นไง นั่นไง สเปนนั่นไงฮาลัน
เฮ้ย
เฮ้ยตอเล
เวอร์ชันสเปน
เฮ้ย
สตอเลสตอเลส
ตอเลสตอเลสตอเลส
ฮาแลนด์
โย
มึงอย่าหวังเลยว่าตอเลสมันจะมา
แหมตอนเล่นมาก็สัก
ตอนไหนอะไอ้เหี้ย
100,000 7-8 หมื่นพี่ให้เห็น
ตอนไหนอะ
อันนี้ต่อไม้สัตว์ ไม่ใช่ต่อเลสข่วย
เฮ้ยเขาบอกว่าฟีฟ่าปล่อยเลทนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย22อะ
เรือลงพี่สี
แล้วถ้าเขาปล่อยแบบนี้แล้วก็พี่ตี
ขอเคลียร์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 ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
โอเค เคลียร์อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอานะ
ไม่เอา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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอา
อะไรจะมาลั่นอะไร
ก็บอกว่าไม่เอาไงฟีฟ่า
เอปาเป้
ไม่ใช่
เล่นกลางซะด้วยปัปเป้
ใครเนี่ย
อุ้ยแต่ก็ขายได้อยู่
สไลด์ขามาเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยทำไม stat มันห้าทำไม
สแตทอย่าง
ตีปีกมาเลยอ่ะ
58 วะไอ้เหี้ย
เหี้ย
แม่งตีปีกมาเลย
สแตท 85
stat 85เฮีย
คุย
มึงใครอ่ะ
ไว้อย่างกากเลยไอ้สัตว์
ไม่อันนี้คนเล่นเขารู้กันพี่ตีอันนี้คนดีปีลึกพี่
เฮ้ยตีวันนี้มีโปรเจกต์ Minecraft ตายทีเดียวนะไอ้ตี
ฮะ
โปรเจกต์ Minecraft ตายทีเดียวคุยกับไอ้เป็ดแล้ววันเนี้ย
ตายทีเดียว
ใช่ก็คือตายเลย
มาครับวันไลฟ์
โอ้แค่คนเดียวเหอะแค่ใช้
วันไลท์
เออ
ชีวิตก็ตายแล้ว
เอา Solo Leveling อ่ะ
บวกหกอ่ะ บวกหกอ่ะ
ไหนวะโมหกอ่ะ
100 บวก 6ถึง8อ่ะมานะนะนะ
นี่เหรอ
อันนี้เนียนะพี่ตีอันนี้ต้องเอา
นะนะ
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
นะพี่
อ่ะเป๊ปพี่ถาม
ถ้าได้100มามึงเอาไปเลย50,000ไอ้ตี
เอาไปพี่ตี 50,000พี่ตี
100
เป๊ปพี่ถาม
50,000พี่ตี
จะฮาแลนด์หรือร้อยเป๊ปใบนี้
เอา100มา
ขอเป็น
100มีกูคนเดียวซื้อไอ้เหี้ย
เอาภาษานี่ภาษาท้องถิ่นคือไผ่ก็ได้อ้อไผ่ก็ได้อ้อไผ่ก็ได้อ้อ
งั้นกูขอมักร้อยมา ไป
มา
ไป
เฮ้ย
22 ยู
ไป
เฮ้ยมาไผ่มา
มาเฮ้ยร้อย
เฮ้ย
100 พ่อ
ร้อยชัวร์
ร้อยไหนเนี่ยร้อยเล่นเลดบูด้วยเฮีย
เอฟซิก พ่อมึงไงเหี้ย
ไม่แต่ใกล้แล้วพี่ตีใกล้แล้วใกล้แล้ว RB Leipzig คือทีมเริ่มต้นของฮาแลนด์พี่ ใกล้แล้ว
แล้วกูโมโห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 
ข ยับเข้ามาอีกก้าวดึงมันมาอีกก้าวดึง
โมโห
มันมาแล้วอย่าให้กูโมโห
เยอรมัน
ร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อย
เยอรมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูลิด
เฮ้ย
ลูกไม่ใช่
เอฟเฟ
เฮ้ยกูลิดเล่นด้ากูลิดเล่นซีเอปะ
ไปประเทศเหรอใครวะเนี่ย
เฮ้ย
บ๊อบเบลลี่ไหนอะ
โอ้คุยใครวะเนี่ยไอ้สัตว์โอ้
เฮีย
ไอ้ได้เนีย ไอ้ได้เนียไหม
ได้เดียวได้เดียวไปต่อไปไปต่อไปนัดร้อย
ได้เนีย โอเค เ
เฮียเปเล่เนเธอร์แลนด์
ไปไป
ได้เนียได้เนีย
อันนี้เดี๋ยวต้องทำตามผมนะใจเย็นก่อน
ขอทิ้งก่อนขอทิ้งก่อนขอทิ้งต้องสังเวยสังเวย
เลือก
โอ้ยโคตรนานอ่ะกูอะ
ไอ้เหี้ย เนี่ย ไหนวะ
เฮ้ยยังมีอันนี้อีกยังไม่คัด อันซ้ายใบสองแถวสองอ่ะ
ใบสองเนี่ยอันแรนี่แหละบอก
อุ้ยอันนี้เดือดเลยอันนี้เดือดเลย
นี่แหละ
800
การันตีบวก8ด้วย
ยังมีแล้ววันนี้ปะมีเดือน
อันนี้เดือดเลย
มีเอ้ยนั่นอันละไอ
นี้
นี่นั่นน่ะ
ตีร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก่อนเอาร้อยหนึ่งก่อนเอาร้อยหนึ่ง
โอ้ยอันนั้นก็เดือดกว่าเดิมอีก
เออนั่นแหละ
ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
เปิดสองใบเลยเออ
เอออันนี้แหละ
ไม่ใช้เนาะ
ไอ้เหี้ยแพ็คนี้แม่งดีกว่าอันที่แล้วอีกนะอันที่แล้วเนี่ยยัง
ถ้าขาวๆพี่ตีทุกอย่างจบอ่ะ
ไม่ใช้ไม่ใช้พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เว้ยไอตีแพ็คที่แล้วอ่ะ
ไม่แต่ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โคตรน้อยเลยไอ้เหี้ย
ฟีฟ่าไม่เอานะฟีฟ่าฟังอยู่นะฟีฟ่าไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้บอกไว้แล้วว่าไม่เอาอันนี้บอกไว้แล้วโอ้โหไม่คิดไม่เอาก็ให้ทิ้งเลยเหี้ย
เออจริงจริงอันนี้แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกแล้ว 700
อันนี้มันมีการ์ดให้เปิดเยอะลุงอันเนี้ย
ใช่ เงินเยอะด้วย
อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็
อันนั้นน่ะใช่
ดีพี่อะไรเยอะดีพี่
ไม่เอา
เปิด
ชาย
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ไปสองอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
มาโคร้อยเนี่ยใบเนี้ยทำเป็น
ไม่เอา
ไม่เอา
เล่นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่บอกไว้แล้วว่าไม่เอาไงฟีฟ่า
ไม่เอาไม่เอา มาก็ร้อยไม่เอา
ฟีฟ่าฟีฟ่าก็บอกไปแล้วไงฟีฟ่า
บราซิลไม่เอาไม่เอาดามี โอเค
ก็ไม่เอานี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 
ไม่เอาไป
เอเมอร์สันรอยัล
ปาโลมาไม่ใช่สัตว์
User joined your channel.
ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนแค่นั้นแหละมันไม่รวยวันนี้มันจะรวยวันไห
นั่นไง เป็นเรื่อง
กูขอคัดทิ้ง
น มาครับพี่ตีวันนี้พี่รวยพี่รวยแน่นอนพี่
หมายถึงคัดนักเตะทิ้งเหรอพี่
ใช่คัดนักเตะดีๆทิ้งไป
ขออนุญาตเข้าดิสปอนมาดูเลยนะ
เออ
ลุงวันนี้ลุงลั่นไหมครับลุงวัน
อะไรเนี่ย
นายเติมหมื่น
อะไรเนี่ย
นี้ลุงลั่นไหมครับเฮ้
เดียว
อิตาลี
ยลุง
อินเตอร์มิลาน
เฮ้ยดีอันนี้นี่เยอะเยอะโอ้
โรนัลโด
อุ้ย
มัน
เฮ้ยแต่
แต่
122นะพี่มัน
บวกห้า
เนี่ย
122นะ
แต่บวกห้ามันยังไงนี่เลยเนี่ยไอ
ร้อย เฮ้ยมันไม่ใช่ 122นะไอ้เชี่ยเนี่ยมันโคตรเยอะเลยนะแต่
บอล เออแต่แม่ง60,000แล้วอะ60,000 M แล้วอะ อันไหนเว็บ
อะไรพี่
โอ้ยเหลือแต่ใบ
บวก8 นั่นน่ะ
อัน
ละลั่น
บอกแปดสายเลย
นี้เหรอ
อย่าใจเย็นใจเย็น
อย่า
นั่นแหละ
โอเค
นี่แหละ
อันนี้ก่อน
พี่ได้ตัวแมนยูมาแบ่งบ้างพี่
พี่ตี ผมบอกเลยว่าปีไหนก็ลั่น
แล้วถ้า
ถ้าเป็น22ตัวท็อปก็ได้อยู่แต่
และกูขอ
และถ้าเป็น
ถ้าเป็น 3 ปีบน
RTN
RTN นี่เฮียเลย
<laughs>
ต้องขอกูขอ 23 HR ได้ไหมเป๊ป
พี่
ปอรันพี่ปอรันตัวละเป็นแสน
ปอลัน 2
ฟอ
พี่ตีตัว
เท้า
รัน
ละเป็นแสนพี่
หากันให้ซัดไอบอลบีบวก7ตีแตก
งั้นพี่ขอบวก8
ยังไม่ได้ตี
2เท่า
ตัดมา กองหน้าแมนยูใน
ไป
เอาไป
ตำนาน
ไป
เลย
ขอเปิดตัว
ไป
ไป
ว้าว
อิตาลีเฮ้ย
โอ้โห
โง่
โอ้โห ขี่ม้าข้ามโลกบริษัท
โอ้โห ได้อยู่ไปต่อ
แต่ 120นะ
เฮ้ยได้แล้วอะไรพี่อะไรเพื่อส่งเสริมการตีบวกพี่ส่งเสริมการตีบวก
แต่ 120นะ ใช่
คือฟีฟ่าเขาอยากให้พี่ตีบวกไงเขาให้อย่างนี้มา
เราพูดอันนี้เราพูดนี้นะเราพูดที่เด้งเนี่ยพูดตรงนี้เด้ง
พี่ ใจเย็นพี่ตีใจเย็นเพราะว่าตอนนี้ทีมงานกำลัง
เราพูดนี้เราพี่เด้ง
มาแล้ว
จะเตรียมพลุอยู่พี่
พูดเด้งพูดเด้งรอ
ขอเป็นพลุชุดใหญ่ที่สุด
ยัง เราไฟหมดเอาหมดไป
ไป
อะไร
พลุชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่งานนี้เคยมีมายิ่งกว่างานไหน
เปิดก่อน
บอล
เออเอาไปเลย
ๆยิ่งกว่างานไหนๆที่มีมา ที่มันจะพูเต็มขนาดนั้น
เอาเอ็น
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอ็นสเปน
เฮ้ยโอ
กองหลังปูโย
้
ปุโย
กูโย เหี้ย
ปูโยไอ้เหี้ยเอ้ย
ขวย
ไม่ใช่เอโล
เฮ้ย
อุ้ยดี
เอ้ยมาอันนี้ดี
ดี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 อันนี้ดี
ดีดี
ไม่ถ้ามันมาสเปน
จ้างดึงกันให้ควักตัวเนี้ย
ถ้ามันมาสเปนแล้วเป็นกองหน้าขายออกพี่ตอนนี้ขายออกถ้ามาสเปนกองหน้านะมึงกูบอกเลยตอนนี้
อ๋อ
มาแล้วไง
5 ล้านล้าน
มาแล้วมาแล้ว
มาไปแล้วบูตาเกโยเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
เอาเหรอโอเคงั้นโชคดีนะงั้นอะโชคดี
มา
กูไม่ไหวแล้วนะกูเปิดสองใบเลยนะ
มาเป็นบูตาเกนโยเฮ้ยอย่า
คัดนะพี่คัดนะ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 
คัดก่อน
กูทำไม่เป็น
กด
พี่ตี
คัด
OVR
คัดก่อน
ก่อนคัดก่อนเต๋
เฮ้ยกดค้นหากดแว่นค้นหาก่อนหนึ่งที
อ่ะ
แล้วก็กด OVR ก่อนหนึ่งที OVR มุมขวามุมขวา
กด OVR ด้านขวา
OVR
อ่ะ
กดอีกทีนึงกดอีกทีนึง
กดอีกที
อีกทีนึง
เอาออกให้หมดเลยพวกควายพวกเนี้ยออกให้หมดเลย
ตัดออก
<laughs>
นั่นแหละเอาออกไปให้หมด
กี่ตัว
ออกไปให้
นั่น
เอาให้หมด
หมดเลย
แหละออก
เลยพี่
จนกว่าจะเหลือ107จนกว่าจะเหลือ
เรื่อยๆ
ดีครับลุง
107 หรือพี่จะเอามันเข้าไปมันมาให้พี่นะมันมาหาพี่นะ
สวัสดีครับ
โตโมริอะไรเงี้ยพี่
เฮ้ยเอาออกตัวโอเคแล้วทีนี้
อ่ะ
นั่นแหละ
ก็เลือกเลยเลือกจากด้านขวาแล้วก็อันไหนเป็นสีเขียวกดเลยเลื่อนลงไปเรื่อยหมุนเมาส์ลงไปเรื่อยอันไหนเป็นสีเขียวพี่กดเลยอย่าข้ามนะเดี๋ยวมันไม่ว่าเอ้ยอย่าไว้อย่าไว้อย่าไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทีนี้ก็ไล่ไปพี่
แต่คุณต้นน้ำแพ็คนี้ที่ว่าเขารวยกันนะผมได้ฮิมาลายันอะโคตรเฟี้ยวอะ
ฮิมาลายันคืออะไรอ่ะ
ใครวะ
มาฮิลายันดิ
มาคิตยาน
สองเท้าอะ
แม่งมาเป็นเกลือ
แมนยู
แมนยู
เลยเมื่อกี้
เหรอ
เนี่ยดิ
แล้วกูไม่ชอบนะแมนยูอ่ะมาคิติยานอ่ะ
ใช่เก่ง
ใช่พี่มันเฟี้ยวพี่เฟี้ยว
เก่งนะ
คนดัก7 คนในตลาดอ่ะคนเขาหากันที่ควัก พี่ลงไปเรื่อยพี่อย่างนั้นแหละ ถ้า GM ดูอยู่ก็พี่ตีอยากได้นี่นะพวกโกมองพวกตัวโง่อะไรพวกนี้
<laughs>
มาเลยนะ
ปาปินเขาบอกปาปินดีไอบอลปาปินคือใครวะ ไม่รู้จักอ่ะ
จุนปันได้เปล่าจุนปันได้เปล่า
เออ เออปิงปันอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่เจปาปินพี่
บวกแปด
เจปาปิน
ไอปลาปินเฮียนอยู่มิลานเนี่ย
กองหน้ากองหน้า
125
เขาขายนอกเท่าไหร่นะ
40,000
โอ้โหขอปาปินก็พอไม่โลภแล้วกัน
แต่ฟอรันแพงสุดฟอรันเป็นแสน
เอาไว้ก่อนละฟอรันไว้ก่อนแล้วกัน
ปีนั้น เฮ้ยฟอรันมันเท่นะพี่ฟอรันโคตรเท่อะทรงผม
นี่ไม่มีอันนี้ 22 ยู
ไอเว็บดูเงินกูเดี๋ยวเว็บ
มันอะในเกมอะ
ดูเงินพี่เดี๋ยว
แล้วพี่มีแบ่งไหมล่ะ
โอ้
โอ้โหพี่ชาย
แล้วพี่เอาเงินไว้ทำอะไรอะพี่
รวยปะ ฮะกูก็เก็บไปดองไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
พี่
ดีครับคุณลุง
กูรอบัตรที่วุฒิกับร้อยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่มีใครได้อะ
นั่นแหละพี่ตีนั่นแหละ
ผมก็กะว่าผมเปิดให้ผมเอามาให้พี่เลยโดยเฉพาะขายให้พี่เลย
นั่นแหละหมดแล้ว
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อะไรคุณ
เหนื่อยแล้ว
พี่ตีไปเลยแบบไม่ถามใครด้วยไม่ถามไม่ขอสัญญาณ
กรวิทย์ เฮ้ย คุณกรวิทย์คุณกรวิทย์เอาคุณกรวิทย์เอา
ไอ้เหี้ย กูเอากูเอา
โอกาสมันมาแล้วโอกาสมันมาแล้ว
โอ้ยดาวิดลุยติโก้ซิวาเหรอ
เฮ้ยได้อยู่120 พี่ตี
เฮ้ย ได้อยู่ติโก้ซิวาตัวนี้
เดี๋ยวก็ติวา
เอาเอา
เก่ง
พี่ขายออกพี่ขาย
เอา
ใช่เอาตัวนี้
ออก
เอา
เอาตัวนี้เอา
เอาคืออะไรใครเอาวะ
พี่ฟูปารีส
ไม่
เพียรคุยกับใครวะ
ไม่เหรอ
ฟังผม PS ซื้อบวก7มาโก้ร้อยมาจากตลาด
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะพีเอสพี่
และเขาจะมีบวก8เขาจะมีบวก8
ใช่ ใครไม่เปิดได้แม่งเสี่ยวเลยได้ไอ้เหี้ยใครเปิดได้มันเสี่ยวเลยนะ
พี่ตีไปต่อพี่ผมอยากดูพีเอสละ เนี่ยตอนนี้คนดูพิมพ์ yes เต็มอ่ะพี่ yes คนดู yes ไหม yes ไหมแค่ล้านเดียวเอง
คือตัวนี้ผ่านแล้วใช่ปะ
ผ่านพี่ผ่านถือว่าไม่แย่มันมี
ผ่านมาผ่าน
ไม่เอาแล้วใช่ปะโอเคพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่ได้ตัวพอ
แย่กว่านี้
อันนี้คือตัวนั้นพอแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่เอาแล้วนะ
ละได้ล้านล้านละ พอแล้วไม่เอาแล้วต้นใบนี้ก็ไม่เอาแล้ว
พี่ตีฟังผมเขาให้พี่อีกไงตัวนี้ไง
ไม่เอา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 
นี่ไงเขาให้พี่อ่ะ
โอ้ย
เยอรมัน
เยอรมัน CDM โทนี่โคสโทนี่โคส
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่ไอ้ที่มันไป่อยู่มาดริดนี่หว่าไอ้สัส
124 stat เยอะ stat เยอะโอ้ย
อุ้ย
คิมมิดโอ้ยได้อยู่
กิมมิด
124
124คิมมิด
ไอ้เหี้ยกิมมิด
ปี22
เฮ้ยไม่
เฮ้ยล้านสี่ล้าน
อันนี้แพ้อันนี้
ปีเก่งอันนี้ปีเก่ง
ร้อยล้าน ร้อยล้านไอ้สัสร้อยล้านมาร้อยล้านมา
ไม่ ใจเย็นใจเย็น พี่
โอ้กิมมิดมีคนตั้งว่ะไอ้เหี้ยอยากได้ว่ะ
พี่ตี พี่ตี
เดี๋ยวกูดันหน่อย
อีปีเก่งเลยตัวเนี้ย
ร้อยล้านมา ร้อยล้านมากูบอกแล้ว
ไอ้ตีกูเอาไอ้ตีกูเอากูเอากูเอา
ไม่มันไม่ได้เก่งตัวนี้เขานอกกันอยู่หมื่นกว่า20,000 มันมีน้อย
โอ้ย เอา
20,000 บวก 20,000 บวกแน่นอนไม่ได้ 20,000มากระทืบปากผมได้เลยจริงๆ 20,000
เออกูกระทืบปากมึง
ไอ้
แน่ๆ
ได้ไอ้เหี้ยที่จะกนกูไปกระทืบปากมึงเลย
ตีกูเอากูจะมาเป็นอะไร กูจะมาเป็นอะไร
20,000 แน่ๆ 20,000 แน่ๆ
นะ 20,000
20,000นี้ขายกู
แต่ว่า 124นี่สามารถเอามาตีเดดเวทได้นะพี่ติพี่ชาย
ใช่
ขายแต่ว่าขาย PS 10,000ได้
200
ไม่แต่ตัว
โอ้ระดับกูเนี่ยต้องฟรีกู
หมดแล้วเนาะ
ไม่
อยากให้ตัวมึงเลยตีไอ้เหี้ย
ทีเอ็มมันไม่สูงอะเพราะว่าคนเปิดได้น้อยคนเปิดได้น้อยมันก็เลยเอ็มเปิดเอ็ม
อาราบาก็ให้สัตว์
20,000 ผมเอาเฮ้ยดิว
มันไม่สูง แต่มัน 124
20,000อ่ะผมพีเอส20,000 เออเอาไปเติมกระชับแฟมบี้
ใช่
มึงให้กูเหอะไอ้เหี้ย
คุ้มกูบอกเลยตัวเชี่ยเนี่ยโคตรคุ้มไอ้เหี้ย
เอาเบียร์ต่อเบียร์ต่อมาเบียร์ต่อ
พี่ติส่องตลาดหน่อยพี่ขอดูใหม่อีกรอบหน่อย
เดี๋ยวกูตั้งรับไปแล้วเดี๋ยวกูดันราคาเอ็มอยู่เดี๋ยวกูมาซื้อที่หลัง
เดี๋ยว อย่าไม่ต้องไปโพสนะคนดูอะไรไม่ต้องไปโพสเดี๋ยวพวกมันมาแย่งกัน
กูจะตี
พี่ลองส่อง stat ดูดิพี่เต๋แบบส่องกดเข้าไปส่อง
อะไร
ไง
ไหนอะ
ชิปมิดอะกดดูตรงราคาแบบแต่ไม่ได้กดปล่อยนะกดอย่างนั้นอะกดรูปแบบบางอย่างนั่นแหละนะกดลงไปแล้วก็ลองเอาขึ้นเต็มดิ
ดูไหนอะ
กดตำแหน่งมันดิพี่ CDM อะ CDM ดิพี่
เปิดบอล
เชี่ยบวก 8
โอ้ยเหี้ยโคตร
สัตว์
เฮีย
โหดไอ้สัส
สองเท้าเป็น
โหดชิบหายแล้วดูดิใส่ดิ
เก่งมากพี่เอส
มีมันสองเท้าเยอรมันและคิวเลอร์พาร์ท
อืม
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวดูกูมากูบอกแล้ว
ส่งบอล ไม่ พีเอสตัวนี้สอง
FC ออนไลน์ขอบคุณครับ
ตัวนี้พี่ต้องเอาพี่20,000ยังถูกเลยมัน 124 พี่
FC ออนไลน์ขอบคุณครับ
ไม่ถ้าขายไม่เอา
คน มีนิดเดียว
40,000 บวกมีคนหา เอาดีๆ
จริงๆมันราคา
ไม่มีอ่ะ
50,000
ระดับนั้นจริงๆระดับ
ไม่ตัวเนี่ยมันยังขายกัน
4-2-3 หมื่นจริงๆ
8,000 เลยบอล
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยตัวเนี่ยเขาขายกัน 8,000
ตัวไหนอ่ะ
นี่ตัว 22
ล่
22 TS อ่ะ
TS เนี่ยทีม 22 TS เนี่ย
าสุดมัน
กูจำ
ล่าสุดไอ
ราคาไม่แปลกๆละ
ขายได้เอามาผมขายให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากขายพี่ขายพี่ก็ขายถูกๆไงหรือให้ฟรีก็ได้
ไม่กูอ่ะจะเอาไปตีบวกกูไม่ได้เอามาใช้
โอ้ยเฮียทางนั้นเฮียเลย
กูจะมาเป็นอะไร
พี่ขอน้องได้มีงบไปเติมแฟมเหอะพี่
ทางนั้นเฮียเลยทางนั้นอะ
งั้นมึงก็เอาไปขายคนอื่นเลยกูไม่เอา
ชาย เออ ไอ้มันถ้า20,000จริงไหมถ้ามัน20,000จริงนะ
จริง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 
ถ้ามัน 20,000 จริงอะถ้าแต่ถ้าหมื่นเดียวว่าน้องยกให้
จริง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 
เอาง่ายๆว่าถ้ากูเปิดได้ตัวอะไรของมึงอย่าหวังที่จะได้ของกูแค่นั้นแหละ
พี่เลย เอ้า โอ้โหอะไรกันแล้วไปงอนทำไมกันน้องบอกถ้าหมื่นเดียว
ไม่ได้งอนเอาไอ้เหี้ยทีตัวกูยังให้มึงเลยมึงเสือกไม่ขายกูอ่ะไอ้เหี้ยมึงมาขายกูอ่ะ
ถ้าหมื่นเดียว ไม่นี่มันสองพี่นี่มันแพง 30,000 พี่ มัน 30,000 พี่
ไล่ครับ
ก็เอาไปขายมึงก็เอาไปขายถ้ามันได้เงินมึงก็เอาไปขายก็ไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้มัน 30,000 พี่ 30,000 เลยนะ
ก็ไม่ได้เอาว่าแต่ถ้าได้กูได้ตัวดีก็อย่าขอกูแค่นั้นแหละ
โอ้มัน 30,000เลยพี่
เฮ้ยอย่างอนกันอย่างอน
จริงครับ
โอ้ไปเว
กัน
จริงครับ
งอนนี่อ่ะโอ้ดูอ่ะ
ตัวที่มึงเอาไปไอ้เหี้ยเขาขายกัน 5,000กูยังให้ฟรีเลย
โอ้ เออก็น้องก็ซื้อไงล้านนี่ไงน้องก็ซื้อ
อ่ะงั้นก็จ่ายตามมาก่อน 5,000อ่ะเดี๋ยวกูซื้อตัวเนี้ย เอาไปเดี๋ยวจ่ายตังกูมาก่อนเดี๋ยว 5,000มันก็ราคาตลาดอ่ะตลาด
แล้วก็ซื้อเท่าไหร่พี่ซื้อเท่าไหร่
20,000
มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นน่ะแต่กูไม่เชื่อหรอกว่า20,000
อ่ะจริง
อ้าว
อ่ะ
20,000จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้
อ่ะ
อ่ะ
ดูเลยไม่เชื่อเดี๋ยวโพส
ไอ
มึงเอาไปโพส
ให้ดูเดี๋ยวโพสให้ดู
มีใครเอาไหม 20,000มีใครเอาป่ะ
อ่ะ อ่ะ
ได้ 20,000จริง
20,000
เออ
20,000จริงตัวนี้ชิมิตตัวนี้20,000จริง 124
อ่ะ งั้นมึงก็ไปขาย
เขาบอกอย่าแพงนอกหลายหมื่นอ่ะ ไม่เดี๋ยวพี่เปิดให้100
ไม่ถ้ากูเปิดได้ตัวดีกูก็ไม่ให้มึงแค่นั้นเอง
เอา
ก็แลกกันไงก็มึงขายกูอ่ะ
ไป ก็นั่นมัน5,000เองอะพี่ชายนี่ 20,000 นี่ไง
งั้นมึงก็โอนมาก่อนดิ 5,000อ่ะโอนมาก่อนดิ5,000อ่ะโอนมาดิ
20,000 นี่ไง
โอนมาก่อน5,000ถ้าอย่างนั้นน่ะ
มัน20,000นี่ไงพี่ ถ้าได้ก็เดี๋ยวโอนให้อะตอนนี้ได้ขายได้นะ30,000มีคนเอาโม้และไอ้สัตว์30,000 40,000
7,000ครับถามเจ๊ดันมาแล้วเขาบอก
ก็ไป สองทีมบาเยิร์นโนหนึ่งดิ7,000 7,000ก็เฮียอะไรไอ้สัตว์
เนี่ยเขาบอกว่า 7,000
เจนันมันพูดมั่วไอ้สัตว์เจนันมันพูดมั่ว เนี่ยมีคนทักผมแล้วผมกำลังถามพ่อค้า
อุ้ยแฮร์รี่เคน
อุ้ยเฮียวะไปได้
ให้แต่พ่อค้าเลยจริงๆแหละ
แฮร์รี่เคนว่ะ
เคนสามใบเลยพี่
ไปตีบวก